หัวข้อก็คือ10 ปีแรกของการทำงาน
ค่ะ
วางแผนการเงินให้ดีเพื่อชีวิตที่มั่นคง
อืม
นะฮะ ก็ตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะตอนจบครั้งสุดท้ายเราจะส่งมอบอะไรบอกอะไรเขาดีอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
ก็เลยหยิบเรื่องนี้มาบอกเขาเพราะว่า ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าช่วงชีวิตการทำงานของคนเราเนี่ยก็คือ20 ถึง 60โดยประมาณนะฮะ
อืม
หลังจาก60ก็เป็นช่วงการเกษียณ แล้วก็ ปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันว่าทุกช่วงเวลาของเราเนี่ยตั้งแต่20ถึง60เนี่ย ถ้าจะไม่มีช่วงไหนมันการเงินเบาลงเลยเนาะ
ค่ะ
ช่วง20 เรา
ภาระแต่ละอย่างจะเข้ามาในแต่ละช่วงที่แตกต่างกันใช่ไหมคะในแต่ละช่วงวัยภาระความรับผิดชอบค่ะ
ใช่ใช่ น้องๆส่วนใหญ่ในช่วง20ก็ยังเรียกว่าเรียนจบมาเงินเดือนหรือรายได้อาจจะยังไม่ได้สูงมากแต่ว่าหลายหลายคนภาระก็ยังไม่ได้เยอะ นะครับ
อืม
เป็นถ้าช่วงเวลานี้บริหารจัดการการเงินดีๆเนี่ย มันก็จะทำให้เราเตรียมพร้อมรับในช่วงวัย30ใช่ไหมที่จะมีครอบครัว บางคนอาจจะซื้อบ้านใช่ไหม ซื้อรถ
ค่ะ
นะ แล้วก็ หนักกว่านั้นนะฮะพอช่วงปลาย30ก็คุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะแก่ตัวลง
อืม
นะฮะ หลายๆบ้านก็ถ้าคุณพ่อคุณแม่ดูแลตัวเองได้ดีนะครับมีเงินเก็บเงินออมก็จะไม่ได้เป็นภาระ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าดูแลตัวเอง ไม่ดีหรือไม่พร้อมเนี่ย
อืม
ก็จะมาเป็นภาระของลูกพอสมควรเหมือนกัน
ใช่
แล้วมันก็จะยาวแบบนี้ไปเลยเพราะว่า30เราซื้อบ้านมันก็30ปีใช่ไหมฮะผ่อนกัน
ค่ะ อืม ก็ยาวกันไปจนถึง60แล้วนี่ยังรวมระหว่างทางเดี๋ยวมีครอบครัวมีลูกมีภรรยา
โอ้โห มีลูกอีก
อ่า
โอ้โห
ใดๆเข้ามานะคะ
อาจจะ กว่าจะลูกจะโต
ค่ะ
เรียนจบมีงานทำอ่ะ25 ปีอ่ะเล็งๆแบบ
เออเออเออ
นะฮะงั้นก็30บวกไปก็เนี่ย มันคือช่วงเวลาแบบนี้ทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นช่วง 30ถึง60นี้แทบจะ
ค่ะ
คนส่วนใหญ่ก็แทบจะเรียกว่าต้องเหนื่อยกับภาระทางด้านการเงินที่สูงนะฮะเพราะฉะนั้น
อืม
ก็เลยมีความรู้สึกว่าจากประสบการณ์ ได้นั่งพูดคุยเรื่องการเงินกับหลายๆคนนะครับ ผมเจอคนอายุประมาณสัก40มีเงินเก็บนะหน้าที่การงานดีมีเงินเก็บเป็นประมาณ7 หลักอะไรเงี้ยเนาะ
อืม
เราก็จะชอบสัมภาษณ์เขา <laughs> ว่า มาอย่างนี้ได้ยังไงนะเพราะว่าถ้า 40
วางแผนมายังไงอืมค่ะ
ใช่เพราะว่าถ้า40มาขนาดนี้ได้คือเจ๋งแล้วเนาะ ใช้ได้ละนะเดี๋ยวก็ที่เหลือภาระก็ค่อยๆทยอยผ่อนทยอยจ่ายไปอะไรเงี้ยนะ
อืม
ก็พบว่าเป็นช่วงที่20 ปีทั้งนั้นเลยครับช่วง20ถึง30คนกลุ่มนี้เขาจัดการการเงินของเขามาได้ดีไม่ใช่ว่าไม่มีภาระเยอะนะบางคนนี่ต้องส่งทั้งแม่ส่งทั้ง
อืม ค่ะ ส่งน้องเรียนเนาะเคยเจอบางคนก็มีส่งน้องเรียนด้วยอืม
น้องอะไรเงี้ย ใช่ และตัวเองต้องมีกยศของตัวเองอยู่แล้วด้วย
ค่ะ อ่าค่ะ
นะแต่ก็ บริหารจัดการมาได้ดีนะครับแล้วก็ ดูแลตัวเองมาพออายุสัก20-30เราเริ่มทำงานจัดการเงินได้เนี่ยมันก็จะ ทำให้บริหารในช่วงต่อจากนี้ได้ง่ายขึ้น